ชาร์จจริงครับชาร์จเร็วจริง แต่ว่า ทำให้แบตเสื่อมเพราะฉะนั้น พวกนี้ครับ Quick Charge 2.0 3.0 เนี่ย ผมจะไม่ใช้กับ Samsung S10 Plus ของผมแน่นอน เพราะว่า Exynos มันรองรับแค่ Adaptive Fast Charge แต่ถ้าเป็น Snapdragon เนี่ยได้ครับเนี่ยพวกนี้ Quick Charge 3.0 เนี่ยได้เลย ส่วนสเปค ระบบ Fast Charge อะไรก็ไปศึกษาหาข้อมูลตาม Google ครับผมจะไม่อธิบายส่วนนี้ ผมจะเน้นเนื้อเน้นปฏิบัติครับ ช่องผมเน้นปฏิบัติผมพูดไม่เก่ง ผมลงมืออย่างเดียว ช่องดังเขาพูดเก่งครับเขาก็อธิบายไป แต่ผมเน้นปฏิบัติอย่างเดียว ครับการร่วมทดสอบ adapter ก็ มีแค่นี้ครับเป็น adapter ที่ผมมี ส่วนของ iPhone iPad ผมไม่มีครับผมไม่ได้ใช้ผมก็ไม่ได้เอามาทดสอบ ตัวนี้ที่ผมซื้อมา2ตัวนี้ก็เห็นราคาถูกนะ พอมาใช้ร่วมกับตัวนี้ครับผมเอามาไว้ใช้ชาร์จกับตัว power bank นี่โดยเฉพาะผมไม่ได้เอามาชาร์จมือถือ เพราะว่าตัวนี้ เขารองรับแบบ quick charge ของเขาเองก็eloop เหมือนกันก็เข้ากันได้ ผมเลยเอามาใช้กับตัวนี้ ไม่ได้เอามาชาร์จมือถือครับแต่ถ้ามีอุปกรณ์มือถือที่รองรับ quick charge 2.0 3.0 ผมก็อาจจะใช้ ครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเพราะว่า เน้นปฏิบัติหลายตัว ครับคลิปต่อไปผมจะมาทดสอบพาท่านผู้ชมมาทดสอบตัวนี้ครับ สายชาร์จต่างๆนี่เป็นของ eloop ของAUKEYก็มี ของจีนก็มี ของซัมซุง หลายครับ ว่าเขาสามารถจ่ายกระแสไฟ ได้จริงไหม แล้วอันไหนที่สมควรใช้ไม่ควรใช้สวัสดีครับเดี๋ยวมาร่วมพิสูจน์ในคลิปหน้า ติดตามได้ครับกดติดตามได้ถ้าอยากรู้ว่า สายแต่ละรุ่นสายแต่ละยี่ห้อเป็นยังไง แล้วคลิปต่อไปผมก็จะมาพิสูจน์ตัวนี้ครับ <coughs> adapter ชาร์จ สำหรับรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ได้ครับ มีทั้งของกองแก๊ง ของยี่ห้อหน่อย นี่ครับ อะไรเนี่ยเบซิอุส เบเซียสหรือเบซูสผมก็อ่านไม่รู้อ่านออกเสียงถูกป่ะอันนี้ก็ออคีอะไรออคีหรือเปล่านะเห็นเขาอ่านกันอย่างนั้น นี่ครับ คลิปหน้าครับคลิปต่อไปจะร่วมพิสูจน์ตรงนี้ แล้วก็จะมา พิสูจน์ตัวนี้ครับ จะมารีวิวไม่ใช่รีวิวหรอกครับก็คือทดสอบเลย ว่าสามารถจ่ายกระแสได้จริงไหม ชาร์จ ได้ไวจริงไหมระหว่าง Micro USB กับ Type C นี่ครับ ว่าเขาตัวไหนชาร์จเร็วกว่ากัน ครับขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าท่านต้องการ อยากรู้ข้อมูลในแนวเชิงปฏิบัติก็กดติดตามช่องเลยนะครับขอบคุณท่านทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ